สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องมูวี่นะครับ วันนี้มูวี่จะมาพาทำทาร์ตไข่เดี๋ยวอุปกรณ์เราก็คือ 1 ต้อง เอาไข่ 2 ก็คือที่รองนะครับ
แผ่นแป้ง
แผ่นแป้งก็คือ
เอาแผ่นแป้งมาเรียงตรงนี้ครับ
ครับ อุ๊ย ทำไมเดี๋ยว
ใช่ใช่มันยังไม่สุกไง
อุ้ย
มาวางก่อน
หล่นเลย
โอเคต่อไปเราต้องบีบไข่เหลวสำเร็จนะฮะ ตรงนี้ นี่
ตอนยังไม่สุกไม่อะไรเลย
เป็นแป้งอ่อนยอ
การเทไข่ต้องให้เครื่องช่วย ต้องเทให้ครึ่ง
เพราะว่าตอนฟูจะเต็มพอดี
ครับ
โอเค
เสร็จแล้ว
อย่างนี้ยังเหลือนะฮะ ยังเหลืออยู่มาเก็บไว้
หมามันตีดอะ
ไม่เป็นไร
ต่อไปต้องเอาไปอบ
เข้าตู้อบใช่ไหมครับ
ก็ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ยังไม่จะถือได้ไหมนะ เตาอบตัวนี้นะครับ วางข้างบนลูก นะครับไปโอเคปิดฝา โอเคเดี๋ยวเพิ่งครับ สำหรับเตาอบตัวนี้นะฮะเราต้องเติมน้ำก่อนนะครับ1ฝา ต่อไปกดตรงนี้1ครั้ง หมุนมาโหมดนี้ ใช้โหมดนี้
โอเค
ก็กดเข้าไปครับ อันนี้คือ20นาทีเห็นมันมีไฟขึ้นหรือยัง
ไม่ปะ
รอก่อนมันกำลัง warm อยู่ 185 องศา 20 นาทีนะฮะ ทีนี้เราต้องทำการรอนะครับโมวี่
ครับ
เดี๋ยวโมวี่ต้องนั่งรอนะครับ
ครับใช่ใช่เลย
พูดไกลๆก็ได้ยิน นี่คือตู้อะไร
ตู้อบ
ตู้
ทาร์ตไข่
อบทาร์ตไข่ กำลัง warm อยู่นะฮะโอเค
อะ
เดี๋ยวเราไปดู time-lapse กัน
ปะ เอาไป
มาครับ
ตอนนี้เราก็ตักให้มันแห้งแล้ว ตอนนี้เราก็ทำให้มันเย็นแล้วนะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันร้อนเกินไป
ใช่
ตอนนี้มันเย็นแล้วเหรอ
ครับ เสร็จสีน้ำตาลก็คือมันไหม้นิดนึงนะครับ
เย็นไหม อ่ะ จะกินอันลองชิมแป้งสิแป้งเป็นไง อันนี้ก็ไส้มันด้วยน่ะไส้ไข่ด้วย
แป้งเหรอ ว้าว เดี๋ยวชิมแป้งกันนะครับ แป้งก็จะ กรึบๆอ่ะ อร่อยแป้ง
ไส้อร่อยมาก
ไม่เหมือนตอนเมื่อกี้เลย ไหนชิมไข่ดูดิค่ะ อุ้ยมันเด็กเกิน
เป็นไงหวานหวาน
อร่อย หวานๆครับ
เดี๋ยวเอามือบังด้วย หมดแล้ว
เดือ
กินหมดแล้ว อร่อย
สบายคอ สบาย
ไอ้กับแป้งเนี่ย
ฮะ
กินแป้งยัง เอาทำไมไม่กินอันเดียวให้มันหมดก่อน เอ้ยอยากทำไหมอยากกินอ่ะเอ้ย
อ่ะ
กินแป้งกรอบๆมันหน่อยอะ
เว้ย
มันไม่ร้อนแล้ว
อร่อย
กรอบๆไหม
กรอบกรอบครับ ป๊าป๊าเห็นพี่ไหม
เป็นไงบ้างอันที่ทำเองรู้สึกยังไง
อร่อย
อร่อย เพราะว่าใช้ตู้อบใช่ไหม
ครับ
คิดว่าจะทำอีกว่าจะกินหมดไหมนี่ เราต้องเอาไปแจกใคร
ต้องไปเอาตั้งแจกพี่ๆครับ
เอาไปให้แม่กับแหวนโอเคบาย บ๊ายบายครับฝากอะไรฝากอะไร
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วดูเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับจัดเต็มครับ